นะคะคุณผู้ชมคะเป็นภาพจังหวะนะคะคำถามแรกที่ทนายตั้มถามทางตำรวจนะบอกทำไมต้องให้ขับรถมาไกลถึงขนาดนี้แล้วค่อยมาคุมตัวนะค่อยมาจับนะคุณผู้ชมนะแต่ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการนะคะอย่างที่บอกไปค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ทางตำรวจกองปราบนะคะบุกจับกลุ่มทนายตั้มพร้อมกับภรรยาในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเจอไปสี่หมายจับนะคะสี่ข้อหาหนักด้วยนะคุณผู้ชมนะทั้งฉ้อโกงทั้งฟอกเงินนะคะรวมถึงทั้งหมดนี้เนี่ยถ้าจะแยกนับกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่คดีเดียวละเพราะว่ามันมีการฟ้องร้องกันอีกสามคดีรวมเป็นทั้งหมดเนี่ยน่าจะสี่คดีด้วยกันนะคะอยากให้คุณผู้ชมไปดูนาทีที่ตำรวจจับกุมทนายตั้มกันก่อนค่ะ
เป็นหมายจับของศาลอาญาเพิ่งออกวันนี้
แล้วทำไมถึงให้ผมขับมาตั้งไกลทำไมถึงไม่ไม่จับตั้งแต่ตอน
หมายเพิ่งออกเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์ก่อนนะ จะให้การหรือไม่ให้การก็ได้
ตอนนี้ผมทราบสิทธิ์แล้วแหละ
ทราบสิทธิ์แล้วเนาะ
ครับผม
โอเค
ต้นข้อหาตามหมายจับครับ
รับ
ต้นหาเนี่ย
เขาเขาอ่านเรียบร้อย ให้เจ้าตัวอ่านเรียบร้อย มีฉ้อโกง
นี่นะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นภาพขณะที่ตำรวจกองปราบบุกจับกุมทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะพร้อมด้วยภรรยาคือนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดตอนนั้นขับรถหรูปอร์เช่คาเยนนะคะ จับได้เนี่ยที่บริเวณริมถนนสายกบินบุรีฉะเชิงเทราใกล้ๆกับแยกพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะตำรวจกองปราบก็ได้อ่านหมายจับที่ถูกส่งมาทางโทรศัพท์ให้ทนายตั้มแล้วก็ภรรยาฟังด้วยสีหน้าเคร่งเครียดนะคุณผู้ชมนะดูจากสีหน้าค่าตานะคะแล้วก็แจ้งสิทธิ์ของทั้งสองคน ก่อนที่จะคุมตัวเดินทางเข้ากองปราบทันทีค่ะการจับกุมครั้งนี้มีรายงานนะคะว่าทนายตั้มแล้วก็ภรรยาเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่สามารถข้ามไปชายแดนชายแดนชายแดนด้านตะวันออกได้ขับรถมาตามมอเตอร์เวย์ค่ะมุ่งหน้าจังหวัดสระแก้วแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางขับรถวนเข้าไปในตัวเมืองอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่จะเข้าถนนเส้นสามศูนย์สี่พนมสารคามมุ่งหน้าสระแก้วมีตำรวจสะกดรอยตามอย่างกระชั้นชิดเพราะกลัวว่าจะมีการหลบหนีนะคะซึ่งหลังจากที่ศาลอาญารัชดาอนุมัติหมายจับเนี่ยก็ถูกทางตำรวจเข้าจับกุมบริเวณใกล้ๆกับสี่แยกไฟแดงทันทีค่ะ เบื้องต้นเอาข้อมูลก่อนนะคุณผู้ชมนะทนายตั้มเนี่ยถูกศาลอาญาออกหมายจับรวมทั้งหมดสี่ข้อหาประกอบไปด้วยฉ้อโกงฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันโดยตกลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อทำความผิดฐานฟอกเงินส่วนภรรยาของทนายตั้มนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดเนี่ยศาลอาญาออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบโดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะคะทีนี้ช่วงประมาณเกือบเกือบบ่ายสองค่ะตำรวจกองปราบก็คุมตัวทนายตั้มกับภรรยาเนี่ยมาถึงที่อาคารประชาอารักษ์มีรถตำรวจทางหลวงนำขบวนหนึ่งคันซึ่งทันทีที่ทนายตั้มลงจากรถนะคะปรากฏว่าดูสีหน้าค่าตาแล้วคุณผู้ชมคะทนายตั้มมีสีหน้าเรียบเฉยส่วนทางด้านภรรยา ปกปิดใบหน้านะคะด้วยแว่นกันแดดสีดำนะคะแล้วก็แมสด้วยนะคะ นักข่าวพยายามที่จะเข้าไปสอบถามระหว่างคุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเข้าไปที่อาคารคุณผู้ชมคะก็ถามหลายอย่างเลยนะคุณผู้ชมนะหลายคำถามที่สื่อพยายามจะถามเจรจากับทนายตั้มกับภรรยาแต่ว่าก็ไม่มีคำตอบออกมาจากทั้งสองคนค่ะ
อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ อยากพูดอะไรหน่อยไหมครับ
นี่นะคะนี่เป็นจังหวะที่
อืม
นักข่าวพยายามถามถามกังวลไหม อยากจะพูดอะไรหรือเปล่าจะดื่มปัสสาวะวันไหนถามหลายอย่างคุณผู้ชมนะ
จะหนีออกประเทศหรือเปล่า
เออแต่คุณตั้มและภรรยาไม่ตอบนะคะก็เดินด้วยสีหน้าเคร่งเครียดเข้าไปในอาคารนะคะ
อืม ฮะ
ขณะเดียวกันค่ะทางเจ้าหน้าที่ยังได้ยึดรถยนต์หรูยี่ห้อปอร์เช่รุ่นคาเยนซึ่งภายในรถยนต์ด้านหลังเนี่ยปรากฏว่ามันมีกระเป๋าเดินทางไม่พอค่ะคุณผู้ชมคะมีเครื่องนอนอยู่ด้วยนะคะ
ฮะ
แล้วก็มีเอกสารสีน้ำตาลหนึ่งซองนะเอาทั้งหมดนี้มาตรวจสอบค่ะส่วนทางรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจตรีสุวัฒน์แสงนุ่มท่านก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับทางทนายตั้มแล้วก็ภรรยาให้รับทราบนะคะก่อนที่จะสอบปากคำทั้งคู่ทันทีโดยครั้งนี้เป็นการแยกสอบปากคำนะคุณผู้ชมนะทนายตั้มไปปีกหนึ่งนะคะแล้วก็ภรรยาเนี่ยไปอีกปีกหนึ่งนะคะสอบปากคำประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้เบื้องต้นนะคะทนายตั้มแล้วก็ภรรยาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาซึ่งหลังจากที่สอบปากคำเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวนก็จะคัดค้านการประกันตัวเพราะว่าในหมายจับเนี่ยมันมีหลักฐานตามสมควรนะคะคือเอาง่ายๆเลยกลัวค่ะกลัวว่าด้วยความที่โทษมันหนักนะคุณผู้ชมนะกลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานแล้วก็อาจจะทำให้ คดีเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปได้นะคะ มีรายงานค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่จับกุมทนายตั้มแล้วก็ภรรยาไปแล้วเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งก็นำหมายค้นจากศาลเนี่ยเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของทนายตั้มนะคะเป็นบ้านหรูเลยค่ะที่เขาว่ากันนี่แหละที่เป็นบ้านหินอ่อนนะคุณผู้ชมนะบ้านหลังนี้แหละนะคะแถวแถวตลิ่งชันตำรวจเนี่ยใช้เวลาในการตรวจค้นนานกว่าสองชั่วโมงแล้วก็ยึดสิ่งของต่างๆขึ้นรถตู้และเบื้องต้นค่ะมีการอายัดทรัพย์สินสิ่งของเครื่องใช้แบรนด์เนมทั้งของคุณตั้มเองแล้วก็ของภรรยาเองหลายรายการเลยนะคะน่าจะเป็นล้านอยู่นะคุณผู้ชมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้เตรียมเข้าตรวจค้นต่อที่สำนักกฎหมายสิทธาลอนะแถวแถวสาทรเพื่อเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมประกอบในสำนวนคดีด้วยต่อมาประมาณบ่ายสามยี่สิบค่ะตำรวจกองปราบก็นำทรัพย์สินของทนายตั้มที่อายัดจากบ้านหรูหลังเมื่อสักครู่นี้แหละแถวแถวตลิ่งชันเนี่ยมาส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนที่กองปราบหลายอย่างเลยค่ะมีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมมีทั้งเครื่องประดับนะคะเพื่อต้องตรวจสอบก่อนค่ะว่าทรัพย์สินทั้งหมดเนี่ยได้มาจากการกระทำความผิดตามข้อหาที่แจ้งไปก่อนหน้านี้หรือไม่ ซึ่งพรุ่งนี้ค่ะมีรายงานว่าทางพนักงานสอบสวนนะคะจะคุมตัวทั้งคู่เนี่ยไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาแต่ก็ยังไม่สามารถระบุเวลาได้ชัดเจนว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายนะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมันก็มีคำถามว่าเอ๊ะ ตำรวจเนี่ย ตกลงแล้วเนี่ยทำไมจู่ๆถึงมาออกหมายจับทนายตั้มกับภรรยานะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะทางพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็พูดถึงที่มาของการจับกุมทั้งทนายตั้มแล้วก็ภรรยานะคะโดยบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยกำชับเลยนะว่าเอ่อให้ทางพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเนี่ยเข้ามาดูแลแล้วก็สอบสวน ทุกอย่างนะด้วยความรัดกุมรอบคอบที่ผ่านมาเนี่ยมีหลักฐานมาแล้วระยะหนึ่งค่ะเก็บรวบรวมหลักฐานมาแล้วจนมันมีหลักฐานแน่นหนาคุณผู้ชมก่อนที่จะออกหมายจับในวันนี้แล้วดูจากพฤติการของทนายตั้มกับภรรยาแล้วเนี่ยตำรวจบอกว่าดูเหมือนกับว่าจะหลบหนีออกนอกประเทศนะ
อืม
เพราะน่าจะรู้ว่าตำรวจจะออกหมายจับคือทนายตั้มเนี่ยต้องยอมรับนะคุณผู้ชมนะเขาอยู่ในแวดวง
อา
วงเออวงการนี้มานานปกติจำได้ไหมคดีของคนอื่นทนายตั้มชอบบอกก่อนเลยใครจับตาดูพรุ่งนี้จะมีหมายจับออกมา
อา เออ
คือเขาจะมีมีที่ทางคนข้างในอ่ะน่าจะมีคนบอกเขาได้
คนก็เลยตั้งคำถามว่า เอาคดีตัวเองจะไม่รู้เลยเหรอ
ใช
อย่างเงี้ยนะฮะ
่ ก็น่าจะมีแววมาก่อนนะรู้กันมาก่อนส่งข่าวกันมาก่อนนะคะแล้วตำรวจก็บอกว่าดูจากพฤติกรรมของทนายตั้มเนี่ยที่ตำรวจขอศาลอนุมัติหมายจับเมื่อช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงวันนี้แต่คุณตั้มเนี่ยขับรถออกจากบ้านย่านตลิ่งชันตอนช่วง เก้าโมงเช้าตามข่าวเนี่ยเขาบอกนะบอกพาพาเมียไปทำบุญเออเขาบอกบอกอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะแต่ตำรวจบอกว่าดูแล้วเนี่ยเส้นทางเนี่ยมันมุ่งหน้าประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกตำรวจกองปราบก็เลยประสานกับทางตำรวจทางหลวงช่วยกันสกัดจับนะคะกลัวว่าทั้งคู่เนี่ยจะหนีออกนอกประเทศไปได้ก็เริ่มสะกดรอยเลยค่ะตั้งแต่บ้านพักแถวแถวตลิ่งชันแล้วก็พบว่าเริ่มขับออกจากกรุงเทพเข้าเขตปริมณฑลมุ่งหน้าไปยังภาคตะวันออกตัดสินใจเลยว่าต้องสกัดจับก่อนละเพราะถ้าหากว่าปล่อยไปเนี่ยอาจจะคลาดกันระหว่างทางได้อ้าวตำรวจทำไมกลัวขนาดนั้นเพราะว่าเครื่องของรถคุณตั้มเนี่ยมันแรง
อื
เออเขารถแบบรถหรูอะใช่ไหมฮะบึ้นเดียวเขาไปไกลแล้วถ้าปล่อยให้มันไปไกลกว่านี้เนี่ยรถตำรวจเนี่ยอาจจะตามไม่ทันได้นะก็เลยสกัดจับก่อนเลยนะคะ
ม
พลตำรวจโทอัครเดชเนี่ยบอกนะคะว่าการออกหมายจับในวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าทนายตั้มมีความพยายามเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานในคดีเจอ้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านตามที่ปรากฏในสื่อเหมือนไปปรากฏตัวตามที่ต่างๆแล้วก็พูดจาในลักษณะกดดันข่มขู่พยานด้วยส่วนที่ที่ทนายตั้มเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์นะคุณผู้ชมนะว่าจะพูดอะไรก็ได้ที่บอกไปปฏิบัติธรรม หรือจะไปวัดไปทำบงทำบุญเนี่ยพูดได้หมดเลยแต่ทุกอย่างตำรวจก็มีข้อมูลหลักฐานค่อนข้างแน่นหนาแล้วนะคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าคดีเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยของเจ๊อ้อยเนี่ยมันเป็นแค่สารตั้งต้นเท่านั้นนะคะ
ครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่มีแค่คดีเดียวแล้วค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือสารตั้งต้นที่นำไปสู่การออกหมายจับแต่ว่าตอนนี้มันยังมีอีกสามคดีที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหาต่อไป คืออันนี้นะคนพูดถึงกันเยอะมากคือคดีคริปโตสามสิบเก้าล้านคดีรถเบนซ์สิบสามล้านแล้วก็คดีค่าโรงแรมอีกเก้าล้านเอาคดีคริปโตสามสิบเก้าล้านก่อนคุณผู้ชมจำได้ไหมว่าทนายตั้มเนี่ยออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้นะคะเอ่อพูดถึงเงินสามสิบเก้าล้านที่ว่านี้นะคะโฟกัสคดีนี้นะคุณผู้ชมนะที่บอกว่าโอนให้ปลายทางนะให้ปลายทางเป็นเงินคริปโตใช่ไหมคะเป็นเงินดิจิตอลนะคุณผู้ชมนะแล้วตัวเองไม่ได้ทำเองให้คนสองคนซึ่งเป็นคนสนิทเนี่ยก็คือชื่อนุกับสาเนี่ยเป็นคนจัดการให้อ่านี่นะคะมันมีตัวละครตรงนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็มีข้อมูลว่าบุคคลสองคนที่สนิทกับทนายตั้มเนี่ยคือนุกับสาที่คุณตั้มให้เป็นธุระให้เนี่ย
ครับ
เขาโอนไปให้ปลายทางแล้วเหมือนกับมันมีกระบวนการทางระบบที่โดนฮงโดนแฮ็กดิฉันไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีนะแต่เหมือนกับว่าโดนยึดโดนตรวจสอบอะไรทั้งหลายอะคุณผู้ชมนะทำให้เงินก้อนนี้เนี่ยสามสิบเก้าล้านเนี่ยมันเหมือนมันไปไม่ถึงปลายทางตรงนั้นที่พี่อ้อยต้องการจะโอนไปให้ดาราจีนอ่ะเท่าที่ฟังแบบนี้นะคุณผู้ชมแต่ว่า
อืม
ในการจัดการทุกอย่างคุณตั้มเพิ่งให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานนี้เองเมื่อวานหรือวันก่อนนี้เองนะคุณผู้ชมนะว่า
ครับ
เขาไม่ได้รู้เรื่องราวตรงนี้นะแต่ว่านุกับสาเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจไว้แล้วว่าเงินที่โอนไปทางบิตคอยน์เนี่ยโอนไปเท่าไหร่
อืม
นึกออกไหมคะแต่ปรากฏว่ามันมีข้อมูลหลักฐานที่เปิดเผยมาจากเพจดังในโซเชียลมีเดียตอนนี้ดาวแปดแฉกเขาเปิดเผยขึ้นมาเลยคุณผู้ชมว่าไอ้เงินที่ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยมันแค่สองล้านสอง
ครับ
ถามว่าแล้วสามสิบเก้าล้านน่ะที่คุณตั้มบอกเจ๊อ้อยเนี่ยว่าจะเอาเงินสามสิบเก้าล้านเนี่ยไปคืนไปใช้จ่ายตรงนี้เนี่ย
ใช้หนี้เออครับ
ใช้หนี้เนี่ย มันมาจากไหนแล้วมันหายไปไหนอีกสามสิบเจ็ดล้านโดยประมาณนะอันนี้คือคำถามเพราะฉะนั้นนี่คือคดีใหญ่นะคะที่มีการปูดขึ้นมาว่าเงินส่วนต่างคุณตั้มเอาไปไว้ที่ไหนแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าตอนนี้เขาคือคนที่มีสิทธิ์ที่จะแจ้งข้อกล่าวหาได้นะ
ครับ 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 ครับ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลักฐานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเพจไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เอามาเปิดเผยกันเนี่ย คุณตั้มมีสิทธิ์ที่จะสู้คดีได้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นเขายังไม่ใช่คนที่ศาลตัดสินว่าเขามีความผิดนะคะแค่ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถามว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ จะมีการออกหมายจับผู้ร่วมขบวนการของทนายตั้มเพิ่มอีกหรือไม่ผู้ช่วยผบตรบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะและยังคงต้องชั่งน้ำหนักส่วนการที่ผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ยเป็นคนที่รู้กฎหมายเป็นทนายความอ่ะคุณผู้ชมนะอาจจะรู้จักตำรวจระดับผู้ใหญ่ระดับสูงได้เนี่ยมันจะมีผลต่อคดีไหมผู้ช่วยผบตรบอกแต่เพียงว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายและสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแต่การทำงานของตำรวจต้องซื่อตรงชัดเจนโปร่งใสและเที่ยงธรรมค่ะ
คือเท่าที่ทราบมาว่าตัว ผู้ที่ถูกออกหมายจับนะครับพยายามที่จะหลบหนีออกนอกประเทศนะครับซึ่งเขาก็คงจะมีไหวแววว่าเรากำลังจะขอหมายจับเป็นที่แน่ชัดนะครับ เราได้ออกหมายจับเราได้ขออนุมัติหมายจับมาช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะแต่ตัวของ ผู้ที่ออกตัวออกหมายจับนะมีการไหวตัวและเคลื่อนตัวออกจากที่หมายตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะ แล้วก็มุ่งหน้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านฝั่งตะวันออกนะครับเราเริ่มที่จะสะกดรอยเข้าไปนะติดตามจาก สิ่งที่เราสามารถหาได้นะจนทราบว่าเขาได้ออกนอกพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑลครับนะจึงได้ ตามตามไปนะและจึงตัดสินใจว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้รถที่เราใช้อยู่ที่ตำรวจใช้อยู่สมรรถนะสู้รถที่เขาใช้ไม่ได้นะดังนั้นถ้าเขาเคลื่อนตัวไปไกลกว่านี้อาจจะไม่สามารถที่จะควบคุมได้มีทั้งเรื่องของพยานที่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานและเรื่องของการที่สื่อมวลชนเห็นนะครับว่าพยานที่หลบหนีครับ
ยุ่งเหยิงพยานหลักฐานยังไงอะคะพฤติการเขา
ก็เท่าที่ท่านเห็นอยู่ว่าปรากฏที่ไหนบ้างนะครับ
อืม